สวัสดีครับ วันนี้คุณจะมาเล่นเกมพืช vs Brainrot มันเป็นเกมแนว Plants vs Zombies ผสม Grow a Garden แล้วก็ผสม Steal Brainrot วิธี
โอ้โห เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ผสมมาน็อกค่าเลย
ใช่
ผสมเป็นมอคค่าเลยนะ
คือตอนแรกเขาจะเป็น tutorial ก็คือให้เราไปซื้อ อันนี้ก่อนตรง plant นะ เนี่ยทำตามเขาเลยให้เขาตอนแรกเขาทำอะไร เราก็ทำตามที่เขาบอก แล้วถ้าเราจะช่วยมันตบเราก็ตบได้เพราะเรามีไม้กระบอง เนี่ยเราก็ตบ ตบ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 เกมนี้ไม่สามารถขโมยกันได้นะ แต่ว่ามีการแบบว่า คนอื่นสามารถให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ได้แต่ขโมยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาน่าจะกลัวแบบว่าแบบตัวยากๆแล้วเด็ก <laughs> แล้วคนเขา แบบว่าเครียดกันอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันขโมยกันหนักมาก อย่างเช่น Steal Brainrot อย่างเงี้ย มันขโมยกันหนัก จน <laughs> แบบว่า บางทีมันเกินไปอ่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะรีทุกๆ5 นาทีเนี่ยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา ไปซื้อผักผลไม้กัน
เออผักผลไม้
ผลไม้
นี่ลูก
อ๋อนี่เป็นสวนเอ้ยใครยิงแสงอ่ะ
สัตว์ไง เอ้ยไม่ใช่ ตัวของพี่พุทธไง แล้วพอเรา มันฆ่าได้เสร็จ มันก็จะมา เนี่ย เป็นตัวพวกเนี้ย เนี่ย แต่มันจะตรงกับตัวที่มันฆ่านะ เนี่ย อย่างเมื่อกี้
อ๋อ
ราสตาเลริสตาเนี่ย มันก็จะได้ราสตาเลริสตามา
เมนูมันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยนะ
Grow a Garden
Grow Garden เลย
แต่การเล่นเนี่ยเหมือนเกมซอมบี้ที่เขาเล่นน่ะ
คล้ายๆกัน
อ๋อก็คือ
ยิงผีอ่ะ
เหมือนเป็นซอมบี้ยิงซอมบี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่พุทธพี่พุทธเปิดปิดเมนูนะครับ
ใช่ ไม่ให้เขาดูอยู่
อ่า
นี่ไงถ้าเราจะ rebirth รอบที่สอง อันนี้ rebirth ไปรอบหนึ่ง รอบแรกจะต้องใช้ตาลาเล่หรือตาลาล่ากับ บอมบินี่โกซินี่
ปิดไปก่อนก็ได้ครับ
แล้วก็อันนี้ใช้ลอส ตาลาเรโต
ขอดูภาพข้างในหน่อย
นี่
อ๋อ
คือถ้าเรา
โอเค
rebirth ครั้งแรก เราสามารถใช้เครื่องผสมได้
อ๋อ
ตรงนี้คือโลกใหม่ที่เขาอัปเดตมาเมื่อวาน นี่
โอเคพี่พุทธเวลาหมุนต้องหมุนช้าๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆงงอันนี้เป็นเหมือนในเกมไอ้ Minecraft เลยนะ ที่เป็นในหนังอะที่มันเป็นประตูมิติอะนะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วต้นไม้นี่เราจะวางยังไงอะ
คือเราจะวางยังไงก็ได้ แต่ว่าเราสามารถอัปเกรดที่ได้นะ แต่มันก็จะใช้เงินเยอะหน่อยอะไออย่างตรงเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวพูดลองซื้อ ไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าพูดว่ามันเปลือง
โอเคอ่ะลองเล่นไปก่อนลองเล่นไปให้ดู
อันนี้ลูกรักชุดเลยมีคนให้มา แล้วก็
รถถังเหรอ
ใช่ อันนี้พี่ภูมิ อันนี้ภูมิเพื่อนเขาไปแลกมาได้
แล้วก็ให้
สองตัวแล้วเขาก็ให้พุทธมาตัวหนึ่ง
โอ้ขอบคุณภูมิด้วยนะ
แล้ววันเดียวอ่ะ คือได้มาหมดเนี่ย คือใครให้รู้ว่าเพื่อนได้พูดไม่รู้ใครก็เขาเอามาให้พุทธรัวๆเลยอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน โดยเฉพาะภูมินะด้วยโอ้โหสวยงาม
ให้ตัวหายากเลยเนี่ย
ใช่มังกรทองขอบคุณภูมิมากๆครับถ้าภูมิเห็นก็ขอบคุณด้วยนะ
นี่ ได้เงินอย่างเยอะเลยอ่ะ
พี่พุทธ หมุนอย่างนี้ไม่ไหวเลยมึนมึนมึนครับ
เกมนี้ไม่ได้เล่นยากนะคนมันก็เล่นแบบว่าง่ายๆเพลินมือเยอะ
แล้วเราก็ไปตีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไปช่วยตีได้เหรอ
ใช่
ช่วยต้นไม้ตีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วเรามันจะเข้ามากินต้นไม้เราได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ก็คือถ้ามันเดินเข้าไปตรงนี้คือเราก็จะไม่ได้ตัวพวกนี้ เราก็จะไม่ได้แต่ถ้า
อ๋อแล้วต้นไม้เรามีสิทธิ์หายไหมที่เราอะ
ไม่มีไม่มีไม่มียกเว้นเราจะ ใช้สิ่งนี้แล้วก็ขุดมัน
อ๋อมันไม่เหมือนไอเกมตอนที่เป็นสู้กับซอมบี้ธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนั้นต้นไม้มันจะหายไป ถูกกินนะใช่ไหม
เอ้ยเอ้ย
แต่อันนี้
<laughs> เมล็ดสับปะรดแต่มันเป็นแตงโม
โอเค
คือมันแปลแบบว่าผิดผิดถูกถูกนะทุกคนไม่ต้องไปแปลกใจนะเราบอกมันก็อย่างนี้แหละนะเออ
อ๋อโอเคแล้วเราก็เอามาวางคล้ายๆ Grow a Garden เลยเอาเมล็ดมาวางใช่ไหมคอนเซปต์เออแล้วก็เป็นต้นไม้แล้วก็มายิงซอมบี้
ใช่ ใช่ ใช่
ประมาณนี้นะ
เอาเฮ้ยวางผิด
คือจากภารกิจปลูกต้นไม้ธรรมดาก็กลายเป็นว่าเราปลูกต้นไม้เพื่อที่จะมาสกัดซอมบี้เข้ามาในสวนเรา ด้วยใช่ไหมแล้วสัตว์ที่เราได้มาเอาไว้ทำอะไรครับ
ใช่ ใช่ สัตว์ที่เราได้มาเอาไปเก็บตังค์ครับ
เก็บตังค์ เก็บตังค์เพื่อ
แล้วก็เอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็ของ
อ๋อเหมือนเอาไปขาย
ใช่
ได้มาแล้วเอาไปขาย
ใช่ใช่
แล้วก็เอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเราจะแบบว่าสัตว์เราเต็มอย่างเงี้ยมันขึ้นว่า250/250อย่างเงี้ยแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กดฉันอยากจะขายเบลลอตตรงนี้
ก็คล้ายๆกับ
เนี่ย
เหมือน shop ที่ใน Grow a Garden ใช่ไหมที่
มันก็ขายได้เลยใช่
อ๋อก็คือร้านเซลล์อ่ะที่มันเขียนเซลล์สีแดงอ่ะร้านนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อ่ะพี่พุทธเล่นให้ดูวางของให้ดูเยอะๆวางของให้ดูเยอะๆเออ
เดี๋ยวนะเพื่อน
เอ้ยฉลามมาฉลามเดินมาพี่พุทธ
ออก้าออก้า คือวาน
วานวานเอ
วานออก้า
อวานออก้าโอเค
เราต้องเอามาช่วยหน่อยตอนนี้ตัวตึงมากเนี่ยลูกรักไม่พูดเหมือนกัน
แล้วรถถังมีสิทธิ์โดนทำลายไหม
ไม่มีไม่มีมันเป็นพืชมันเป็นพืชมันเป็นโกโก้ทรัค
โกโก้ทรัคโอเค
อันนี้ภูมิให้มาจำได้
โอ้โหภูมิไม่
นี่ป้ามีนางฟ้าด้วย
เก่งนะ
นี่นางฟ้าสีชมพู
ภูมิเรียน200 ล้าน
โอเคภูมิสุดยอด ใช้ได้เลยภูมิเก่งมากเลยครับ
เนี่ยแป๊บเดียวตัวนี้ตายเลย
โอ้โหช้างช้างอื้อหือ
ไหวชิวอะไอตัวเนี้ย
อันนี้ก็คือน้ำ
แล้วเมื่อวานเขาอัปเดตอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ
เขาอัปเดตอะแต่พูดไม่รู้มันอัปเดต
เราไม่ได้เข้ามาไงเราไป ถ่ายคลิปของกอนการ์เด้นอยู่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปกอนการ์เด้นของพี่พุทธต้องไปดูที่ช่องอะไรนะ
พุทนิชา
คุณนิชา
คุณ Nicha
ได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้ คุณนิชานะครับแล้วก็
เนี่ย
ไม่ได้
ดูได้นะครับมีหลายคลิปเลยมีคลิปสนุกสนุกมากมายนะ มีทั้ง
ป้า อันนี้คือน้ำกิน
Blox Fruits แล้วก็มี
บุคเว่น
Brookhaven แล้วก็มี
ออบบี้
Obby โอเคมีหลายอย่างเลยนะเกม ขับรถก็มีแล้วก็มีสู้กับซอมบี้ก็มีแล้วก็มี
เกมผู้ใหญ่
เกมผู้ใหญ่ที่ไปเล่นแบบว่า ยิงซอมบี้แล้วก็ เข้าเมืองอะไรนะเมืองหมอก อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะที่เจอพวกปีศาจเจออะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่
น่ากลัว
มี น่ากลัวสำหรับผู้ใหญ่เล่นเนาะ สำหรับเด็กเราก็มีเยอะนะลองเข้าไปดูกัน
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวที่อยากได้
แล้วเราจะได้พวกตัวพวกนี้ได้ยังไงพี่พุทธ
ก็รอไอ้ตัวพวกนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะอยู่ในกระเป๋าเราเลยเหรอ
ใช่มันจะเข้ามาเลย
เรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่
แล้วมันไม่เต็มเหรอ
เต็มเต็มเต็มถ้าเราเต็ม
ก็ขาย
เราก็ต้อง ไปตรงที่ sell แล้วเราก็กดฉันอยากขาย Brainrot แหละแต่ถ้ามันเป็นตัวแรงๆอย่างเงี้ย คือเราล็อกมันไว้ได้ล็อกได้
ล็อกได้อ๋อเหมือนล็อกต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันมาแล้วบางทีบางเจอจังหวะได้ตัวแรงๆก็โชคดีไป
ใช่แล้วเราก็ต้องล็อกไว้เผื่อเราเผลอไปขายอย่างเงี้ยมันก็หายไปเลย
ก็เหมือนกับล็อกต้นไม้อะนะเอ้ยนี่เกม Cuphead นี่เกมนี้นี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมาจากเกม Cuphead ใครเคยเล่นบ้างก็ไม่รู้นะสนุกมากเลยของเกมของค่าย Microsoft อ่ะ อ่า
Microsoft
เป็น ที่ทำ Windows อ่ะนะเขาเป็นเกม
อ๋อ
Exclusive อยู่พักหนึ่ง แล้วก็ย้ายมาลง Nintendo Switch ให้เล่นกันแล้ว ตอนนี้ก็มีให้เล่นหลากหลายทุกที่ Cuphead พี่พุทธก็เคยเล่นนะจำได้ไหมตอนเด็กๆเออใช่
ใช่ เล่นยากอยู่ เกมยังไม่ต้องหมุนมากนะทุกคนมันชิวๆ
พี่พุทธอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้กำลังเป็นเกมที่ทุกคนฮิต ใช่ไหม
ฮิตไหมใช่ไหมอย่าถามป้าสิตกลงมันฮิตไหมล่ะ
ฮิตมากเลยแหละ
ฮิตแค่ไหนอ่ะ
แบบว่า100เลยแหละ
อ๋อฮิตแบบ100เลยนะ
เช้านี้พุทธจะปลูก sunflower ทั้งหมดเพราะว่ามันดีมาก มันเป็นลูกรักพี่พุทธเลย
อืม โอ้โหพี่พุทธโดนยิงตูดอะเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
โอ้โหต้นไม้ยักษ์อะเมื่อกี้ยิงตูดอะ เฮ้ยทำไมมันโตได้อะพี่พุทธ
ก็ปลูกแล้วมันโตเลยแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
ทำไมมันโตขนาดนั้นอะพี่พุทธ
ได้ใหญ่สุดเท่าที่บุ๊คเคยเห็นมาในชีวิตนี้แล้วเนี่ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็นมีคนทำได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โหดูดิ อืมโหจริงๆอะพระผ่าสิลูกชายหืม
นี่ตอนนั้นพี่ฆ่าฮอตสปอตได้แล้ว พวก
ทำไมพี่พุทธมีสองฝั่งอะ
ไม่ในของแม่
อันนี้ของแม่เหรอ
นี่ อันนี้พุทธได้มาแล้วพุทธก็เลยเอามาให้แม่พุทธมีแล้ว
อ้าวทำไมเราข้ามมาสวนแม่ได้ในทั้งที่แม่ไม่ได้เล่นล่ะครับ
แม่ก็เล่นอยู่นี่ไง
นี่แม่เล่นอยู่เหรอ
แม่เล่นอยู่
ตอนเนี้ยนะ
อ้าว
คุณแม่เล่นเหรอ แล้วทำไมเราไม่เห็นคุณแม่ยิงตัวอะไรเลยอะ
เห็น
ไหนอะพี่พุทธอ๋อนี่ไงนี่ไงเพิ่งมา
นี่ไง เราสามารถช่วยคนอื่นตีได้นะ
อ๋อก็คือถ้าแบบว่าเป็นเพื่อนกับเราใช่ไหม
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนก็ได้
แต่ว่าให้อยู่ในเซิร์ฟเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็เหมือนกับเป็นสวนอันนี้ก็คือแถวหนึ่งก็คือสวนหนึ่งใช่ไหม
อันนี้คือถ้ามัน ใช่ที่มันไม่มีคนเพราะว่าอันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟวีนะ
อืมเซิร์ฟวี
ถ้าเซิร์ฟสาธารณะมันแบบว่า
จะแย่งเล่นกัน
คำมันจะขึ้นกันรัวๆมันไอ
มั่วไปหมด
ใช่ใช่ใช่แล้วพวกของมันบางทีเขาชอบมา trade เป็นส่วนคนอื่น
อ๋อ ก็เลยมั่วไปหมดก็เลยทำเซิร์ฟวี
ต้องทำเซิร์ฟวี
ของแม่มีเด็กมาให้ด้วยเมื่อวานเด็กในเกมอ่ะ
จริงเหรอให้ตัวอะไร
ก็เนี่ยฉลามอ่ะ
อ๋อ
ปลาวาฬคุณแม่ปลาวาฬนะ
ฉลาม
อ้าวตกลงเป็นฉลามเหรอ
นี่ฉลาม
อ๋อฉลามชมพูเหรอฉลามสีฟ้าอ๋อมี
นี่คือตาลาเลโรตาลาล่า
แล้วไอ้ตัวอ๋อนั่น
ให้มา
ไอ้นี่คือ dolphin ใช่ไหม
ดอลฟินดอลฟิน
นั่นไง dolphin สีชมพูโอเคเขียน dolphin อยู่
อันเนี้ยฮอสปอต
อ๋อ hotspot
ด้วยนะเขาให้มา
เข้าใจดีนะ
เดินมาให้ที่สวนเลย
ไหนไปดูคุณแม่ดิคุณแม่ชุดเป็นไงสวยไหมพี่พุทธอย่าหมุนเร็วขนาดนี้ครับมึน โอ้โหคุณแม่สวยนะ โอ้โห นี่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 คุณแม่คุณแม่อย่ากระโดดสิโอ้โหดูดิดูสิ คุณแม่ข้างหน้าข้างหลังแบนเท่ากันเลยนะ
ให้
อืม
ให้
ลูกชายให้หนึ่งตัวอืม มองข้างหน้าเหมือนมองข้างหลังมองข้างหลังเหมือนมองข้างหน้า แบนเท่ากันเลยนะ อ่ะ
แล้วมันเป็นตัวการ์ตูนอะนะ
เออ แล้วจริงๆแบนไหมเนี่ยคุณแม่
ป้าต้องการอะไรจากสังคม
<laughs> คุณแม่ก็ถามว่าต้องการอะไรจากสังคมนะ <laughs> ถามดูไง <laughs> เออ
ตัวพี่พุทธให้แม่มาชื่ออะไร
มันไม่ได้เก่งมากแค่ให้ไว้เฉยๆมันชื่อว่า ดูแป๊บนะ
ไม่ต้องแล้วแม่เจอแล้ว
คุณแม่ไม่มานั่งคุยกับคุณลูกเหรอครับ
ไม่เอาเมื่อย
พี่พุทธอธิบายไปเรื่อยๆนะเพราะว่าหมอป้าเดี๋ยว ทำงานนิดนึง พี่พุทธอธิบายไปเรื่อย
มันไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วคือมันก็เกมมันก็มีแค่นั้นแหละนะ
ๆอ๋อพี่พุทธต้องคุยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันเป็น dead air นะ
เราไปซื้อของอะไรกันบ้างรอมันรีรอบนึงก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรขาย มันไปตีอย่างเนี้ยตีเร็วเร็วเอ้ยกำลังมันไอ้ดุนดุนเนี่ย เบบี้เปลี่ยนเร็วเร็วเด้ เรือไปตั้ง50,000
พี่พุทธก็ชวน เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะพี่พุทธต้องคุยเรื่อยๆนะพี่พุทธนะ
ซื้อก่อน
พี่พุทธเป็น dead air พี่พุทธ dead air แล้วพี่พุทธ
เอากำลังปลูกหาอยู่
เออก็บอกอธิบายเพื่อนไปด้วยครับอธิบายเพื่อนไปด้วย
แบบหนึ่งแบบหนึ่ง
อย่าให้เป็น dead air ดิครับ
จะต้องปลูกแคคตัสรัวๆ ต้องปลูกต้องรีบปลูก
Nicha
หืม
Nicha เล่นเป็นไหม
อะไรอ่ะ
เกมเนี้ยสนุกนะ
ไม่อยากเล่น
เออเดี๋ยว Nicha รอเล่นบูธเฮเว่นนะ
รอป้าทำงานเสร็จอ่ะ
ค่ะ
ออกกะออกกะ
แต่หนูถนัดให้ป้าเล่นแบบ คีย์ เมาส์หรือว่าคีย์บอร์ด
กูอยากรู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะรอบอสเกิดนะแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดพลังความบ้าคลั่ง
อ๋อนั่งหลังตรงพี่พุทธนั่งหลังตรงนะครับ
ตบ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 
อ๋อแล้วมีพลังความบ้าคลั่งด้วยเหรอ
ใช่
เหมือนมีพลังพิเศษอะไรเงี้ยฮาคิอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่พุทธจะเปิดพลังความบ้าคลั่งโดยการ คลิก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 รัวๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมาส์ป้าพังนะ อันนี้เครื่องป้านะ <laughs> พี่พุทธพี่พุทธนี่เครื่องป้านะครับเดี๋ยวพังนะป้าร้องนะเนี่ยเมาส์อ่ะ
ฟีดเลยฟีดเลย
อืม
ตบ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 
เฮ้ยเกมนี้มันก็เป็นเกมทำลายเมาส์อีกเกมหนึ่งนะ <laughs> คนดู โอ้โห
ไปดิเดินไมเคิลแจ็คสันเลย
ใช่ใช่ โอ้โหเอ้าไม่ตีอ่ะพี่พุทธไม่ตีอ่ะ
เนี่ยตรงนี้อะไรไม่รู้เนี่ย แม่เสียเงิน
อ๋อ มันเป็นโลก โลกใหม่ โลกใหม่
พี่พูดแล้วถ้ามันมาถึงไอ้ตัวรถเข็นได้เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เอ้า จริงดิ
ใช่
มันต้องมีบ้างสิเหมือนเราเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย
ไม่มี
เนี่ยมันเดินมาถึงแล้วอะ
ยังไม่โดดไม่มีอะไร
เหรอแสดงว่ายังไม่อัปเดตอะไรเยอะนะ มันก็เลยยังขาดลูกเล่นบางอย่าง
เกมมันเพิ่งออกมาไม่นานนี่เอง
อ๋อเงื่อนไขมันก็เลยยังดูเหมือนไม่ค่อยครบอะไรนะ
ใช่
อือฮึ เสียงคุณแม่เข้าไมค์เลย อ่ะ
ปานานี่นี่ปานานี่นี่
โอ้ปลูกสับปะรดแล้วนะสับปะรดสับปะรดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะพี่บุ๊ท
พายแอปเปิล
Pineapple
จริงๆมันไม่ใช่นะมันเขียนมั่วนะจริงๆ
อ๋อมันเขียนว่า
แต่มันแปลไทยมั่ว
จริงๆมันคืออะไรครับ
มันคือแคคตัส
อ๋อ
ช่างมันอันนี้ให้มันเข้าไปเถอะเพราะว่ามันยังไม่โตโตช้ามาก
เฮ้ยนั่นกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะกุ้งลอยได้อ่ะพี่พุทธ
เออกุ้งลอยได้อะ ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นอะเออช่วยกันยิงเออเก่งมาก
เออแต่ปลาวาฬน่ะที่เขาออกแบบอะน่ารักนะตัวปลาวาฬเนี่ย
ใช่มันชื่อว่าออกาเลโลออกาลาลา
เออ อ๋อนี่ชื่อมันเหรอเนี่ย
ใช่มันชื่ออย่างนั้นแหละ
โหต้นไม้พี่พุทธใหญ่มากเลยนะ
ส่วนฉลามมันชื่อว่าตาลาเลโลตาลาลา
อ๋อ
ตรง
โอ้นี่ของเยอะแยะเลยนะ
มันไม่ขายดิ
ต้องรอจังหวะไงรอจังหวะ
ฟูริฟูรุ มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
พี่พุทธเล่นไปก่อนดิพี่พุทธอย่าไปดูบ่อยๆสิครับอย่าไปดูบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วขัดจังหวะนะ พี่พุทธอย่าไปกดดูเมนูบ่อย
ไม่มันต้องเอามาวางไงมันต้องซื้อวางก็มันเหมือนโกวการ์เด้นไง
ๆ พี่พุทธ เห็นเมื่อกี้พี่พุทธก็ดูไงป๊าก็เลยบอกว่าอย่ากดเลย
ก็มันเลี้ยวไงมันก็ต้องไปดูตลอดสิ
เอาวางเข้าไปครับ
มาเพียบ แต่มันต้องโดน
แล้วมันเหยียบต้นพืชเราไม่ตายด้วยนะไอ้พวกที่เราหว่านลงไปอ่ะ จริงๆมันน่าจะมีผลข้างเคียงบ้างนะที่มันเดินสวนเข้ามากับไอ้ต้นไม้เราอ่ะ หรือว่ามันต้องรออัปเดต วันหน้าอาจจะอะไรนะ
เขาคิดว่ามันยากเกินไปไง
เหรอเขาก็อาจจะต้องปรับนิดนึงนะให้ผลไม้เรามีความรุนแรงมากขึ้น ให้พืชของเราอ่ะ
ขายกัน เกมแหลกเลยทีเดียว
แหลกเลยโหของเยอะจัด
เกมนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะ ตอนนี้
เหรอ
เกือบล้านแล้วอะ พุทธเราฟักทองพุทโต รู้ปะ
ตกลงมันเป็นเกมแอคชั่นนะใช่ไหมหรือว่ามันจะเป็นเกม
มัน
puzzle
เป็นเกมทุกแนวบนโลกเลย
คือโอ้โหรวมมิตรเลยนะทั้งแอคชั่นทั้ง puzzle
เฮ้ยเดี๋ยวตัวใหม่ เนี่ยตัวใหม่ทุกคนบาเลริน่าคาปูชิน่า ตบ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  <laughs> เดี๋ยวตาย แม่อยู่ไหมเนี่ย
แม่อยู่
เฮ้ยแม่
แม่ยังต่อสู้อยู่
ช่วยแม่ พอฝากพวกมันเดี๋ยวคุณก็รอมันโตเองแล้วมันจะเปิดพลังความบ้าคลั่งของมันเอง
อ๋อเปิดพลังความบ้าคลั่งของตัวเราเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันก็โตแล้วมันก็แบบว่ายิงแรงๆของมันเองเพราะว่าตัวทุกมันแรงทุกตัวที่คุณซื้อมา ถึงต้องซื้อตัวที่มันแรงๆหรือยังเนี่ยโอ้ยยังไม่รีเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบลืม โอ้จะดูโอ้โหไม่ขายเลยไม่ขายเลยไอ้
นี่อะไรอะแครอท
แครอทจัชเชอร์เนี่ยมันเอาไว้ยิงคนอื่นได้อ่ะ
ให้เราพกได้เหรอ
ใช่พกไว้เพราะบางทีมันก็มีคนแอบมายิงชุดมัน
เราก็เอามายิงแล้วมันมีหมดไหม
ไม่มี
ยิงได้เรื่อยๆอีกต่างหากโอ้โห
ใช่ แต่ถ้าเป็นปืนกล้วยหมดนะทุกคน
เหมือนกล้วยได้42ครั้งนะอ๋อยิง
มันไม่ช่วยอะไรเลยปืนกล้วยตามตรงนะ
โอ้โหมันไม่มีความแรงเลยอะ
เลือดก็ไม่ลดนะ ไออันนี้ยังแรงกว่าอีกไอที่มันเริ่มต้นให้เราเนี่ย
แล้ว Nicha ชอบกินกล้วยหอมไหมคะ
จ้ะ
ชอบแค่ไหน
มาก
มากพี่พุทธชอบกินไหมกล้วยหอมอะครับ
ชอบ
ชอบชอบมากไหมครับ
ชอบมาก
ชอบมากแล้วสับปะรดอะ
ชอบมากอ่ะ
โอ้โหแหลกเลยนะพี่พุทธนะ
เกมแหลกเกิดคิดดูคนเล่นเยอะแค่ไหน
อ๋อ
นี่ขนาดเซิร์ฟวีนะเนี่ย หรือว่ามันเป็นเพราะไอ้ตัวใหญ่ของวุฒเนี่ย
เพราะว่า ตัวละครมากกว่าป๊าป๊าว่าน่าจะตัวละครมันออกมาเยอะเกิน มันไม่ทันไง
แล้วคิดดูดิตัวมันใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่แหลกได้ไงดูแสงมันดิอันเนี้ยอันปกติอะเนี่ยดูอันปกตินี่คืออันของตัวใหญ่
อืม มันต้องลดอะไรบางอย่างลงไปเพื่อลดความแหลกอย่างนี้ถ้าเกิดเครื่องใครสเปคต่ำๆก็ดูถ้าจะแย่อยู่นะ
กูต้องปิง300
น่าจะ กระตุกเละ
นี่ทุกคนรู้นี่นะ
แล้วเดินลงไปในน้ำก็ได้ด้วย
ได้
อืม
ดูนี่นะดูนี่นะทุกคนดูนะ ทุกคนอยากเห็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกไหมดูนะ
อ่ามีความลับ
<laughs>
นกฮูกแมวโอ้โหเหมือนโกลเด้นเลยอ่ะ <laughs> เอาโอ้โหนกฮูกแมวอ่ะมาเป็นความลับอย่างหนึ่งนะพี่พุทธ บอกมา อ้าว
โคตรน่ารักเลย
เอาละอันนี้เราก็เป็นอันเข้าใจว่าเป็นวิธีเล่นนะเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่ม
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยของดีของดีทุกคนของดีของดีของดี หายากหายาก อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อุ้ยนานๆทีจะมาเอ็นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
หาอย่างนาน
อ๋อไม่หมดอ่ะพี่พุทธพี่พุทธตีไม่หมดอ่ะพี่พุทธ มันจะไปแล้วอ่ะอดแน่เลยพี่พุทธอดแล้ว
ไม่เป็นไรฟีดก่อนฟีดก่อน เอาเร็วดิเฮ้ยเพื่อน
มันไม่ฟรีแล้วพี่พุทธอดแล้วมันอึดแล้วเกิน
ไม่เป็นไร รอข้างหน้ารอข้างหน้า
แล้วพี่พุทธเดี๋ยวก่อนบอกเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวดิรอบอสก่อนดิมันจะมาแล้วบอสเนี่ย
นะไหนบอสไหนบอส อ๋ออีกนิดนึงเหรอมันจะมีบอสด้วยเหรอ
มันจะมีบอส
ไม่เห็นมีอธิบายคนดูเลยเมื่อกี้ว่าจะมีบอส
บอกไว้แล้วป้าไม่ฟังเอง
เหรอป้าไม่ฟังเหรอ อืม เหรอคุณแม่ได้ยินแล้วเหรอ เออทำไมป้าเป็นอย่างนี้อะฮะ ทำไมป๊าป๊าไม่ฟังเลยอ่ะหื
ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวพูดจะเปิดพลังความนะ
อ่ะทำไมมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะทำไมมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันไม่เห็นหมดเลยข้างล่างอ่ะ
ก็เราก็ต้องมาเลย What is that นี่ไม่ใช่บอสนะเนี่ย
นี่ไม่ใช่บอสอันนี้มันเป็น กวางผสมมะม่วง
เออ มันก็น่าจะใช่
ในกอนการ์เด้นป่ะเนี่ยกวางผสมมะม่วง
ไอ้นี่ต้องกระโดดตบเลยแหละ
อืม
สู้ยากจริงๆ
โหเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงผ่านนะทันไหมทันไหมอ้าวได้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 โอ้โห
เอ้ยได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
ไม่ใช่นะ
บอสมาบอสมาบอสมา
เอาบอสมาโอ้โหผ่านประตูมิติมาเลยโอ้โหเป็นแรดเป็นแรดและเครื่องปิ้งขนมปังปัดโทออกแบบกันมาได้อือหือเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะบอสอะ แล้วดอกไม้ยักษ์นี่ พลังการยิงโอ้โห
เอา ปังปังมา
อ่ะพี่พุทธรีบตีดิพี่พุทธตีตีตี ตีดิตีโอ้โหพี่พุทธทำไมไม่มีแนวโน้มจะชนะเลยพี่พุทธดูหลอดเนี่ย พี่พุทธจะอย่างนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ดิใช่ไหม
ได้
คือถ้าเราอยากจะได้ตัวนี้เราต้องเก่งกว่านี้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ
เนี่ยสวนปังปังทุกคนดูดิอย่างใหญ่
โอ้โห โอ้โห full option เลยอะ โอ้โห เรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยนะ อือหือวัวมะเขือเทศอือหือ
นูบอ่ะได้
อ่าโอเค
นูบ
เดี๋ยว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 นี่ปังปังเหรอ
ขอโทษ
อ่า เอาละเดี๋ยวเราจะมาลากันอันนี้ปังปังคือใครปังปังคือใคร
เพื่อนที่พุทธ
เฮ้ยพุทธอ่ะยังไงนะบอกเพื่อนๆซิว่ายังไงฝากไงนะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่พุทธและน้อง Nicha ด้วยนะครับขอบคุณคร
แล้วติดัตามพี่พุทธที่ช่องไหนอ่ะ
บ putnicha